เราเจอห้องใต้ดินเก่าๆในบ้านร้างหลังนั้น ประตูลับที่ซ่อนอยู่ใต้พรมฝุ่นหนา กลิ่นอับชื้นผสมกับความหนาวเย็นยะเยือก เหมือนเวลาหยุดนิ่งมานานแสนนาน ตอนเราลงไป เสียงกุกกักเบาๆ ก็ดังขึ้นจากมุมมืด พร้อมกับตุ๊กตาเก่าๆที่จ้องมอง เราพยายามเพ่งมอง จู่ๆ แสงจากมือถือก็วูบดับไป ทิ้งเราไว้ในความมืดสนิท พร้อมกับสัมผัสเย็นเฉียบที่ข้อเท้า เหมือนมีอะไรบางอย่างจับเราไว้แน่น เรากรีดร้องสุดเสียง พุ่งพรวดขึ้นบันไดโดยไม่คิดชีวิต หัวใจเต้นระรัวแทบทะลุอก ตั้งแต่วันนั้นเราสาบานว่าจะไม่เหยียบย่างกลับไปที่นั่นอีกเลย มันไม่ใช่แค่ห้องเก็บของธรรมดา ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง